ผมจะพามาชมรถกระบะสองแบรนด์สองยี่ห้อต้องบอกว่าเป็นคู่แข่งกันทุกยุคทุกสมัยนะไม่ว่าจะเป็น Isuzu และก็ Toyota Vigo ครับสองแบรนด์นี้ต้องยอมรับว่าติดตลาดกันแล้วทั้งสองแบรนด์ครับจับสองคันนี้มา battle กันเพราะว่าปีเดียวกันครับเครื่องยนต์เท่ากันที่สำคัญครับผมจะมาขายในราคาเท่ากันชมทีละจุดครับว่าแต่ละคันนั้นมีข้อดียังไงข้อแตกต่างยังไงกันบ้างครับอ่ะเริ่มต้นที่ไฟหน้าเลยครับอันดับแรกนะครับ Isuzu d-max เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยครับผมส่วนทางด้าน Vigo Champ คันนี้ยังเป็นไฟแบบเดิมอยู่นะเป็นแบบหลอดไฮโดรเจนอยู่ครับด้านล่างครับ Isuzu มีไฟตัดหมอกมาให้นะมีไฟ Daytime Running แต่ Vigo Champ ไม่มีมาให้อ่ะนี่ก็เป็นข้อเสียเปรียบเถิบมาด้านนี้ครับเถิบมาที่ล้อด้านนี้ครับ ล้อต้องบอกว่าเป็นล้อแม็กนะแต่งสวยๆทั้งคู่ครับ Vigo Champ จะขอบใหญ่หน่อยขอบสิบแปดนะเน้นสายแต่งซิ่งนะขอบสิบแปดก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้บรรทุกอะไรนะถ้าใส่ขอบนี้แต่ Isuzu ครับซีรีส์แก้มยางหนาขึ้นมาแสดงว่าคันนี้เจ้าของเดิมเน้นบรรทุกมาแน่นอนเป็นขอบสิบห้าครับ อ่ะนี่เลยสติกเกอร์นะมาจากเจ้าของเดิมนะสิริพรฟาร์มแน่นอนครับคันนี้เดิมๆเจ้าของเดิมต้องเป็นเจ้าของฟาร์มนะไม่รู้ว่าฟาร์มอะไรนะฟาร์มหมูฟาร์มวัวฟาร์มไก่บรรทุกแน่นอนอ่ะมาด้านข้างครับเถิบไม้เลยครับน้องกิฟ นี่เลยที่ว่าเป็นกระบะคอกติดคอกมาให้ทั้งสองคันแต่ Isuzu จะไม่มีหลังคามาให้อ่ะ Vigo Champ เสริมหลังคามาให้ หลบแดดหลบฝนได้อ่ะหรือถ้าใครไม่ชอบก็สามารถถอดออกได้นะตัวนี้เป็นตัวที่ใส่เสริมมาให้เฉยๆครับดูที่ยางด้านหลังนะตัวนี้ก็ขอบสิบแปดครับซีรีส์ยางเดียวกันกับด้านหน้านะแต่ Isuzu ครับตัวนี้ขอบหนาขึ้นมากว่าเดิมนะเป็นซีรีส์สองสองห้านะเจ็ดห้าต้องบอกว่าแก้มยางหนาแน่นอนครับคันนี้ต้องเน้นบรรทุกแน่นอนแต่คันนี้ก็บรรทุกได้เหมือนกันแต่อาจจะบรรทุกไม่หนักนะเจ้าของเดิมอาจจะบรรทุกแบบของทั่วไปแต่เนี่ยผมรับรองว่าขนปุ๋ยประมาณไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสามสิบ กระสอบแน่นอนอ่ะมาที่ด้านท้ายนะทั้งสองคันนี้นะต้องบอกว่าแตกต่างกันอีกแล้วครับ Vigo Champ นะไม่มีกันชนมาให้แต่คันนี้ครับติดมาให้เรียบร้อยนะอ่ะนี่เลยครับ Vigo Champ ตัวนี้เป็น สองจุดห้า อี ตัวนี้ Isuzu d-max สองจุดห้า แซด ดี ดี ไอ นะก็ประมาณนี้ครับภายนอกรอบคันเดี๋ยวไปดูภายในครับว่าความเหมือนที่แตกต่างมีอะไรบ้างครับไป สองตัวนี้ต้องบอกว่าเหมือนกันนะเป็นตัว Open Cab แคปเปิดได้ทั้งสองคันครับอ่า ดูที่ภายในครับคอนโซลเป็นคอนโซลสีดำครับ ภายในจะ เป็นสีเบจนะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ครับด้านหลังก็สีเบจเหมือนกันนะครับผม ที่ D-Max บ้างครับ D-Max ก็เหมือนกันครับอย่างที่ผมบอกนะเป็นตัว Open Cab แคปเปิดได้เหมือนกันครับดีไซน์ก็เหมือนกันนะเป็นคอนโซลสีดำนะภายในเป็นสีเบจ ตัวนี้ก็พิเศษนิดนึงครับเจ้าของเดิมก็หุ้ม หุ้มเบาะหนังเป็นสีดำมานะแต่จริงๆแล้วพื้นฐานของรถที่มาจากศูนย์ก็คือเป็นสีเบจเหมือนกันทั้งคู่ครับประมาณนี้ เป็นห้องเครื่องครับเดี๋ยวจะพามาชมห้องเครื่องทั้งสองคันนี้นะ ว่ารถปี สองพันสิบสอง เนี่ยห้องเครื่อง ยำมาหรือเปล่าครับเก่าไปหรือเปล่าปี สองพันสิบสอง เดี๋ยวมาดูนะ อ่ะนี่ครับ Vigo Champ มาดู Isuzu d-max กันบ้าง มา ซัดกันไปเลยพี่ต้องบอกว่าสภาพใหม่ทั้งคู่นะไม่ได้โทรมนะครับผม เครื่องยนต์เดิมๆครับเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ นะเทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์นะนี่เปลี่ยนท่ออินเตอร์คูลเลอร์มาให้แล้ว ปกติจะเป็นท่อยางนะแต่นี่ครับ เป็นท่อเหล็กมาให้โอ้เจ้าของเดิมแน่นอนครับสายซิ่งแน่นอนอ่ะมาดูที่ เครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี นะของ Vigo Champ กันบ้างครับนี่ก็ไม่ได้มีอะไรดัดแปลงนะพี่ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์เดิมๆมาจากศูนย์นะก็ไม่โทรมครับอ่ะเดี๋ยวจะไปลองสตาร์ทให้ฟังทีละคันนะไปกันเลยครับเมื่อกี้ เสียงของ Vigo Champ ดูสักหน่อยโอ้โหท่อสูตรนะลั่นๆพี่ นี่ ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะคันนี้ก็เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเท่านั้นเองครับมามาดูที่ Isuzu d-max กันบ้างเลขไมล์เท่าไหร่คันนี้ ท่อลั่นเหมือนกันครับคันนี้นะเป็นท่อสูตรเหมือนกันพี่ โอ้ นี่ก็ใช่ย่อยนะ อ่า สูสีอ่ะบอกเลยซัดกันกิโลต่อกิโลนี่ก็อ่ะ สูสีนะอยู่ที่คนชอบคันนี้เลขไมล์อยู่ที่สองแสน หกหมื่นกิโลโอ้ เลขไมล์ต่างกันเท่าหนึ่งคันนั้นเลขไมล์แสนสามคันนี้เลขไมล์สองแสนหกคูณสองเข้าไปอยู่ที่ความชอบพี่นะแต่คันนี้ก็สภาพโดยรวมก็ไม่ได้ถือว่าโทรมนะมาใครที่ชอบ Isuzu นะกดไลค์มาพี่ชอบ Toyota Vigo Champ กดแชร์ไปพี่คันนี้ผมขายในราคาเท่ากันนะเงินสดตัดโปรครับอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทใครที่กำลังหารถแบบอยากเอารถไปใช้งานไม่ต้องดาวพี่เครดิตดีฟรีดาวงวดผ่อนอยู่แค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองครับสนใจครับติดต่อผมได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก สี่ เจ็ด หก สี่ครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกทศสามเหลี่ยมออโต้ครับสวัสดีครับ